มาแล้วมื้อแรกเห็ดโคนพรานกระต่ายนี่เห็ดโคนบ้านทำไม้ นี่แกงใส่ฟักทองนิดๆใส่กระชายแกงกับหมู หมูสามชั้นจะอร่อย วันนี้ต้องเปิดไฟช่วย ตื่นแต่ตีสองนอนก็ไม่หลับแล้ว มาเตรียมอาหารดีกว่า พอสว่างแล้วก็มา ลงกระทะกันเลย กว่าจะได้กินก็โน่นเนี่ยสิบโมงกว่า แกงหมูเอาเผ็ดหน่อย ใส่ เห็ดโคนพรานกระต่าย ช้อนเปื้อนน้ำพริกพอดีก็ล้างถ้วยไปในตัวใส่ลงไปกระทะเลย คนเกษียณมีเวลาทั้งวันไม่รีบไม่ร้อน ไม่ไปไหน เนี่ยทำช้า ไม่เป็นไร ได้กินเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น เนื้อปรุงรสซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียว ซอสน้ำมันหอย ใส่แค่นี้พอ เอาฟักทองลงไปก่อน เคี่ยวฟักทองให้อ่อนยุ่ยซะก่อน เละได้ยิ่งดีเนี่ยคนสูงวัยเนี่ยชอบ เนี่ยต้องทำในร่มนะฮะ ฝนช่วงนี้ก็จะตกประจำ ตกนิดหน่อยก็โลเละโลเละอืมก็เลยไม่ออกกลางแจ้งละ อยู่ใต้หลังคานี่แหละ นี่ทีวี เอาจอเล็ก นะลงมาใช้เป็นจอ จอเครื่องรุ่นเก่า เนี่ยจอ อะไรอ่ะ สมัยจอแก้วอ่ะ สมาร์ทจอห้าสิบนิ้วนี่ ไปแล้วกลับไปศูนย์บริษัทซัมซุงไปแล้ว โพสต์โชว์กันไปบน เฟซบุ๊ก หน่อย ร้านค้าก็เห็นเข้าก็เรียกไปเลย บอกยกมาเลยนี่มีช่างของซัมซุงมารออยู่ นะเอากลับเข้าศูนย์กรุงเทพไป นะไปซ่อมให้ นี่เปลี่ยนไปทีหนึ่งจอ นะครับอันกลับไปดูใหม่ซ่อมใหม่ นะเป็นจอที่สองละ นะยังไม่กลับมาเลยครับ ในเห็ดโคน ลงไปเลย นะถ้าฟักทองได้ที่ยุ่ยแล้วนี่ เนี่ยชิมรสชาติ นะเข้าที่แล้วก็ เคี่ยวอีกสักหน่อยให้น้ำงวดสักนิดนึง ใส่กระชาย ใส่พริกอ่อน แค่นี้แหละ เดี๋ยวโหระพาในสุดท้าย นี่ เนี่ยปลูกเองนี่เด็ดมาทิ้งเยอะ จะทิ้งก็เสียดายใส่หมดไปเลย แตกดียิ่งแตกยิ่งเด็ดยิ่งแตกครับ เอาโถแก้ว มาใส่ ว่าจะทำนิดเดียว ใส่นู่นใส่นี่ดูมันเยอะไปเลย อืมโอเค กวาดให้หมดเสียดาย หวานฉ่ำเลยแหละ โอเคครับนี่ได้หนึ่งถ้วยใหญ่ๆนี่มีของแถมหน่อย เนี่ยหมู อะไรล่ะเขาเรียกหมูเบคอน เนี่ยเอา มาทำหมูเค็มซะเลย เอาไว้ก้มแกล้มก้มแกล้ม นะกินด้วยกันเปลี่ยนรสเปลี่ยนชาติ ขอบคุณครับ